นะครับเพราะว่าทางภาคเอกชน ที่เป็น เรื่องของโรงแรมเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะ นายก ประธานสภาอุตสาหกรรมสงขลาก็นะครับ รวมถึงการ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่เข้ามาก็ยังน้อยอยู่นะครับก็เฉลี่ยสักวันหนึ่งประมาณสักหนึ่งร้อยคน ก็หาวิธีว่า เราจะทำอย่างไรเพื่อจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย ให้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยโดยเฉพาะใน จังหวัดสงขลาครับเราก็จะเดินทางไปจังหวัดข้างเคียงนะครับ การที่ว่า และค่าประกัน สอบแล้วก็การที่จะต้อง จองโรงแรมหนึ่งคืนนะครับเพื่อรอผลการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ แต่ตามที่นโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีในวันที่หนึ่งพฤษภาคม เราก็จะยกเลิก อาร์ ที พี ซี อาร์ ครั้งแรกนะครับ โดยจะเป็น เอ ที เค โดยจะเป็น Professional เอ ที เค แทนเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็คงจะลดลงไป แต่การช่วงเทศกาลสงกรานต์ว่า อยู่ในการในเทศกาลสงกรานต์เนี่ยการกระเพื่อมของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอนนะครับว่ามีการกระเพื่อมมากน้อยขนาดไหนและจะเอาผลของการ ดูผล ของการเดินทางเนี่ยมาเพื่อประชุมถ้าหากว่าไม่มีการกระเพื่อมมาก โดยเฉพาะตัวผมเองในฐานะที่ดูแลกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็จะนำเสนอว่า เป็นไปได้ไหมในวันที่หนึ่งพฤษภาคมจะยกเลิก Thailand Pass โกนะครับ เดินทางกลับไปบ้านเพื่อไปเยี่ยมปู่ย่าตายายเยอะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นล็อกใหญ่ล็อกหนึ่งเหมือนกับเทศกาลในวันส่งในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งจะมีการเดินทางเยอะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ต้อง ขอดูผลที่ออกมาตรงนี้ถามว่าช้าไหมผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเรื่องการเปิดประเทศเราเปิดมาก่อนเพื่อนแต่เรากำลังยังมีคนกำลังถามผมนะฮะในหลายๆภาคส่วนว่า เราจะเหมือนกระต่ายกับเต่าหรือเปล่าเราออกสตาร์ทก่อนแต่สุดท้ายเราถึงเส้นชัยทีหลัง